สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel มูลค่ากว่าร้อยล้าน บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดมวยไทยเปิดบ้านพาทัวร์ที่จังหวัดสุรินทร์ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ถือเป็นยอดมวยไทยที่อยู่ในวงการมาได้อย่างยาวนานสำหรับบัวขาวดำ ดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจมหาชนชาวไทย ที่แม้จะเข้าสู่วัยเลขสี่ แต่ก็ยังคงมีคิวชกอยู่ต่อเนื่องทั้งในและต่างประเทศ ล่าสุดยอดกำปั้นวัย สี่สิบสอง ปี ได้เปิดบ้านที่บ้านสองหนอง อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ที่ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนานถึง สิบ ปีกับอีก สอง เดือน กับอีก สี่ วัน ก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์ตามที่ตั้งใจเอาไว้ โดยบ้านหลังนี้สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ซึ่งเจ้าตัวชื่นชอบ และได้ตระเวนหาไม้สวยๆ ตามท้องตลาดมาให้ช่างประกอบเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปี ส่วนมูลค่าของบ้านหลังนี้ไม่สามารถตีเป็นตัวเลขได้ เนื่องจากค่อยๆสร้างเรื่อยมา แต่คาดว่าตัวบ้านน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านบาท ซึ่งตัวเลขดังกล่าวยังไม่รวมการตกแต่งและสวนรอบๆบ้าน ที่เต็มไปด้วยมุมพักผ่อนหย่อนใจ ต้นไม้มงคลราคาแพง และน้ำตกขนาดเล็ก ที่ต้องบอกว่าช่วยให้บ้านดูร่มรื่นเหมาะกับการพักผ่อนมากทีเดียว สำหรับบ้านหลังนี้ดำ ดอทคอม เผยว่ามันคือความสุขที่เฝ้ารอคอยมานาน หลังใช้เวลาสร้างมานานกว่า สิบ ปี ด้วยหยาดเหงื่อของตนและแรงกายในการชกมวยบนสังเวียน ซึ่งพอได้เห็นบ้านเสร็จสมบูรณ์ก็รู้สึกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ก็ถือเป็นความสำเร็จของยอดนักชกมวยไทย บัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ขอแสดงความยินดีกับบัวขาวบัญชาเมฆอีกครั้ง